จ้า สวนแก้วเจ้าจอมจ้า มีกิ่งพันธุ์ขายนะจ้า กิ่งละห้าสิบก็มีจ้า รากเยอะมาก นี่จ้ะ ตัดมาใหม่ๆ นี่จ้า เอาซื้อไปชำได้นะจ้า อันนี้ชำไว้หลายร้อยกิ่งละ หกเจ็ดร้อยแหละ นี่จ้า เยอะมาก รากเยอะมากเลย นี่จ้า ขายกิ่งละห้าสิบบาทจ้า อันนู้นกิ่งละร้อยจ้ะ กิ่งละร้อย ปลูกให้ฟรีนะจ๊ะ โอเคจ้า สวัสดีจ้า กิ่งละห้าสิบปลูกด้วย แปดสิบบาทจ้ะ แบบนี้ปลูกยากมาก นี่จ้ะ นี่จ้า จะสี่ปลูกไว้เจ็ดร้อยกว่าต้นแหละ อันนี้ขายหมดเลยอันนี้ขายต้นละห้าพัน ห้าปี ปีละพันจ้ะ โอเค สวัสดีจ้า ใครสนใจติดต่อได้นะจ๊ะ ศูนย์เก้าสองห้าศูนย์หกเก้าห้าแปดศูนย์จ้า ศูนย์หกหนึ่งหกสามหกเก้าศูนย์สี่สามจ้า โอเค สวัสดีจ้า เยี่ยม